สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือท่อนพันธุ์ หญ้านรกจักรพรรดินะครับ ของแท้ครับ หลังจากชำได้ น่าจะสองวันนะฮะ เห็นไหมรากออกสวยงาม ท่อนใหญ่ครับ ท่อนพันธุ์หญ้าของ ของบ้านสวนลุงอิดท่อนใหญ่ครับ อันนี้ประเภทท่อนใหญ่นะ นะครับ จะให้ดู ที่เคยเล่าให้ฟังนะครับว่า ส่งไปให้ บุรีรัมย์กับจังหวัดตากแล้ว ไม่สามารถใส่ลังได้เพราะว่าท่อนมันใหญ่ครับมันเหลือ นะครับนี่เห็นไหม ออกรากโอ้สวยงามเลยครับเนี่ย นะครับ ออกรากออกยอดแล้วนะครับ นะครับนี่ท่อนใหญ่นะครับ ท่อนใหญ่ เห็นว่า เห็นไหม เขาออกสีเขียวอมม่วงนะครับคือยอดของเขา นะครับ สวยงามครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นประเภท ท่อน ปานกลางนะครับ เห็นไหม ก็ออกรากแล้วนะฮะ ยอดเขาก็ อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับก็คือ ออก เขียวอมม่วงนะครับ นะฮะ เขียวอมม่วงนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือ อทำให้ได้สองวันสามวันนะครับ เป็น อันนี้ ท้ายสุดนะครับ จะเก็บไว้ปลูกเอง นะครับ เก็บไว้ปลูกเอง อันนี้ สองร้อยท่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ยี่สิบท่อนนะครับ ของแท้ดูจากยังไงเอ่ยนะครับ จะไล่ฟังนิดนึง ท่อนเขาจะ ออกเขียว เขียวเหลืองแล้วก็มีฝ้านะครับเห็นไหม ทั้งท่อนเล็กท่อนใหญ่เขียวเหลืองมีฝ้านะครับ แต่ถ้า ปากช่องหนึ่งเขาจะเขียว เขียวมากเลยนะครับเขียวเขียวกว่านี้นะครับเขียวกว่านี้มาก แล้วยอดเขาจะสีเขียวไม่ ยอดเขาจะไม่เขียวอมอมม่วงแบบนี้นะครับ และข้อสำคัญนะครับ ให้สังเกตที่ ตรงนี้ฮะ ท่อนเขานะครับ เวลาตัดออกมาให้สังเกตดู เขาจะไม่กลมนะครับเขาจะรีๆนะครับ ให้ดูท่อนใหญ่ เนี่ย เห็นไหม เขาจะเป็นวงรีนะครับเป็นวงรี นะครับเห็นไหม วงรี อันนี้คือ นรกจักรพรรดิของแท้นะครับ อ่าก็ ยังแต่ว่าก็ เห็นใจลูกค้าอยู่นะครับเพราะว่า คือเวลาสั่งเขาไปนะครับ มันก็ไปถึงบ้านเราก็ เราก็เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ อ่า ท่อนพันธุ์ นรกจักรพรรดิของแท้ก็ อีกแห่งหนึ่งก็จะมีที่ บ้านสวนลุงอิดนี่แหละครับนะครับ ยังไงก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ สิ้นเดือนนี้ก็จะมีอีกล็อตหนึ่งแล้วนะฮะสวยๆนะครับ ท่อนใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆขนาด อ่าพอเหมาะก็ขนาดนี้นะฮะ ขนาดนิ้วมือนะครับเนี่ยเนี่ยอันนี้นะครับ แต่ว่า บ้านสวนลุงอิดจะเน้น ให้ลูกค้าก็มีแต่ท่อนใหญ่ๆอย่างนี้นะครับครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับสวัสดีครับ